บทที่สามร้อยแปดสิบสองกลับมายังสถาบัน เมื่อพูดถึงพลังวิญญาณที่มั่นคงหนึ่งในคุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของมันก็คือว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ จากพลังแห่งสวรรค์และโลกในอากาศได้ดีขึ้น ในระหว่างการต่อสู้ฮัวอีเฮาเคยประสบสิ่งนี้ในการทดลองครั้งก่อนๆเช่นกัน เมื่อพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่นอกร่างกายแม้ว่าจะไม่ดูดซับพลังวิญญาณที่ส่งออกโดยปรมาจารย์ญาณเอง มันก็จะยังคงดูดซับพลังงานสวรรค์และโลกในอากาศเพื่อการใช้งานของเขาเอง ในกระบวนการนี้พลังของทักษะวิญญาณจะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ สำหรับฮัวอีเฮาการทดลองนี้เทียบเท่ากับการเปิดประตูสู่อีกโลกหนึ่ง ทำให้เขาได้เห็นสิ่งแปลกๆเกี่ยวกับปรมาจารย์วิญญาณเมื่อเขากลับมาที่สถาบันการศึกษา เขาก็พร้อมที่จะไปพบผู้เฒ่าเสวียนโดยเร็วที่สุดและขอให้ผู้เฒ่าเสวียนช่วยเขาตอบคำถามของเขา เฮ้คุณโอเคไหมทำไมคุณถึงโง่อยู่เสมอเป็นไปได้ไหมว่าการบาดเจ็บสาหัสนี้ทำให้สมองของคุณเสียหาย ถังอูถงที่บินอยู่ข้างๆฮัวอีเฮาในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะถามผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว ใครๆก็เป็นห่วงเขาแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะกลัวจะทำให้เขาหงุดหงิดอย่างไรก็ตาม ดูเหมือนเขาจะไม่เป็นไร อาฮัวอีเฮากำลังคิดเมื่อได้ยินเสียงของถังอูถงความคิดของเขาก็สับสนเล็กน้อย เขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่าแน่นอนฉันสบายดีฉันแค่กำลังคิดอะไรบางอย่าง ถังอูถงกลอกตามาที่เขาแล้วพูดว่าคุณคิดอะไรอยู่สองสามวันละ ไม่สำคัญว่าคุณป่วยหรือไม่รักษาให้เร็วที่สุดอย่ารอช้า ฮัวอีเฮาพูดอย่างโกรธโกรธฉันไม่ได้ป่วยฉันสบายดีแค่บางประเด็นต้องคิดมากกว่านี้ อย่าขัดจังหวะความคิดของฉันหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ยังคงบินต่อไปในขณะที่คิดต่อไป ผู้ชายคนนี้ถังอูถงจ้องมองเขาแต่เขาไม่โต้ตอบเลยไม่เข้าใจจิตใจคนดีจริงๆฮะ เที่ยวบินดำเนินต่อไปตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงและสวีสารสือซึ่งเป็นผู้นำทีมข้างหน้าแนะนำให้ทุกคนลงจอด และพักผ่อนบังเอิญหลังจากเครื่องลงครั้งนี้เราก็อยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ แม่น้ำใหญ่สายนี้กว้างประมาณร้อยเมตรน้ำไหลเชี่ยวถึงแม้จะไม่ใสเป็นพิเศษ แต่เมื่อพิจารณาจากปริมาณน้ำและน้ำสีฟ้าเขียวแล้วถือว่าค่อนข้างดี ฮัวอีเฮาฉันอยากกินปลาย่างในแม่น้ำใหญ่เช่นนี้ จะต้องมีปลามากมายและพวกมันจะอ้วนท้วนอย่างแน่นอน นานชิวชิวกล่าวอย่างมีความสุข อ้าวปลาย่างเหรอฮัวอีเฮามองดูเธอแล้วก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อย สวีซานสือยิ้มและพูดว่าถูกต้องแล้วอีเฮาปลาย่างที่คุณทำนั้นไม่มีใครเทียบได้ในโลก มอบให้เราอีกครั้งหลังจากกลับมาที่สถาบันการศึกษาฉันเกรงว่าทุกคนจะยุ่งมากขึ้น อย่าคิดเกี่ยวกับมันและพักผ่อนพักสมองของคุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ให้เปลี่ยนอารมณ์ของคุณเสมอ เมื่อเห็นสีหน้าคาดหวังของทุกคนฮัวอีเฮาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้าวิ่งไปจับปลา เมื่อเธอได้ยินว่าเธออยากกินปลาย่างถังอูถงก็กลืนน้ำลายเต็มปากอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เธอยังคงจำรสชาติที่เข้มข้นและมีกลิ่นหอมของครั้งที่แล้วได้อย่างลึกซึ้ง การจับปลาไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้เชี่ยวชาญระดับวิญญาณฮัวอีเฮาใช้วิธีการที่เรียบง่ายและหยาบในครั้งนี้ เขาแช่แข็งน้ำเล็กน้อยและทำให้มันกลายเป็นลูกบอลน้ำแข็งจากนั้นใช้เทคนิคการระเบิดน้ำแข็ง เพื่อทำให้เกิดการระเบิดในน้ำคลื่นกระแทกที่รุนแรงได้กระแทกชิ้นปลาแม่น้ำทันที แล้วทรงใช้วิธีบังคับนกกระเรียนจับมังกรเพื่อดึงปลาเหล่านี้ขึ้นฝั่ง กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณสิบวินาทีเท่านั้น จากนั้นก็มีการแปรรูปปลาหนานชิวชิวและเย่กูอี้มีความเข้าใจโดยปริยายในการค้นหาฟืนแล้ว คนอื่นๆก็ช่วยกันเตรียมอาหารแห้งและก่อไฟ การเคลื่อนไหวของฮัวอีเฮารวดเร็วมากและการคิดของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาช่วยเขาได้มาก เขารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาได้พบเส้นทางที่ถูกต้องแล้วดังนั้นฉันจึงแทบรอไม่ไหวที่จะคิดเรื่องนี้ต่อไป สักพักปลาก็เสร็จไฟก็จุดและเริ่มย่าง ไม่มีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วฮัวอีเฮายังคงมีทักษะในการย่างปลามาก ในไม่ช้าปลาย่างก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเพื่อนๆเพื่อให้พวกเขาได้ลิ้มลอง ว้าวมันอร่อย มันอร่อยหนานชิวชิวส่งเสียงเชียร์อย่างมีความสุขขณะรับประทานอาหาร ทั้งอูถงก็กินอยู่เช่นกันแต่เธอพบว่าปลาย่างในวันนี้ดูแตกต่างไปเล็กน้อยจากที่เธอกินครั้งสุดท้าย ระหว่างทางไปกลุ่มกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรชิงหลัว แม้ว่ารสชาติจะยังคงอร่อยและควบคุมความร้อนได้ดีแต่ก็มีบางอย่างขาดหายไป ดูเหมือนว่าไม่มีวิญญาณอยู่ในปลาย่างนี้ ทั้งอูถงนั่งข้างเจียงหนานหนานและอดไม่ได้ที่จะถามด้วยเสียงต่ำพี่สาวหนานหนาน คุณคิดว่ามีความแตกต่างระหว่างปลาย่างของวันนี้กับครั้งที่แล้วหรือไม่ เจียงหนานหนานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมันแตกต่างเหรอไม่มันอร่อยมากคุณไม่คิดว่ามันอร่อยเหรอ ทั้งอูถงส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยฉันแค่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปเมื่อเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้ว เจียงหนานหนานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและหลังจากนั้นครู่หนึ่งดวงตาของเธอก็แสดงความหมายอันลึกซึ้ง และเธอก็กระซิบฉันเกรงว่าจะมีบางอย่างหายไปจริงๆครั้งสุดท้ายที่อีเห้าปลาย่างสำหรับทุกคน เขาคิดว่าคุณคือตงเอ๋อเขาคิดว่าคุณคือตงเอ๋อเมื่อเขาอบขนมเคสเทอารมณ์ภายในของคุณลงไป ต่อมาเขาอาจพบว่าคุณไม่ใช่ตงเอ๋อ ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่คุณจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับพวกเราทุกคนในครั้งนี้ ฮะทั้งอูถงมองดูเจียงหนานหนานด้วยความประหลาดใจจากนั้นจึงมองไปที่ปลาย่างในมือของเขา อารมณ์น้อยลงวิญญาณที่หายไปปลาย่างสักชิ้นเติมอารมณ์ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อหวังตงเอ๋อจะต้องลึกซึ้งแค่ไหน เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เธอก็รู้สึกอิจฉาในใจเล็กน้อย หลังจากกินปลาย่างกันเสร็จทุกคนก็พอใจแล้วออกเดินทางอีกครั้ง เมื่อพวกเขากลับมาที่เมืองเชรกก็ดึกแล้วสวีซานสือและคนอื่นๆกลับมาหานิกายถังโดยตรง ฮัวอีเฮาและถังอูถงมุ่งหน้าไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ แน่นอนว่าในฐานะหัวหน้าทีมฮัวอีเฮาต้องรายงานสถานการณ์การเดินทางให้ผู้เฒ่าเสวียนฟัง แต่ฮัวอีเฮาไม่ได้มาจากนิกายถังและเดิมอาศัยอยู่ในสถาบันสื่อไหลเคอร์ เมื่อตกกลางคืนทั้งสองไม่ได้บินแต่เดินตรงไปยังสถาบันสื่อไหลเคอร์นี่เป็นสัญญาณแสดงความเคารพต่อสถาบัน หลังจากช่วงเวลานี้เมืองใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากด้วยการลงทุนเต็มรูปแบบของสถาบัน และการสนับสนุนจากสามประเทศในทวีปในอดีต ความรวดเร็วในการก่อสร้างเมืองแห่งนี้ไม่เป็นรองใครในทวีปปัจจุบันอย่างแน่นอน ตามความเร็วปัจจุบันภายในหนึ่งปีเมืองใหม่ของเชรคทั้งหมดจะเป็นรูปเป็นร่าง และในอีกสามปีเมืองใหม่นี้จะได้รับการสถาปนาอย่างสมบูรณ์ คุณรู้ไหมว่าหลังจากที่เชรคเมืองใหม่ได้รับการสถาปนาแล้ว ขนาดของมันจะเทียบได้กับเมืองอื่น ฮ่าฮ่า เช่นเมืองชิงหลัวและเมืองเทียนโต้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปรองจากอาณาจักรสุริยันจันทรา ประตูของสถาบันถูกปิดแล้วแต่สิ่งนี้จะไม่สร้างปัญหาให้กับทั้งสองอย่างแน่นอน ฮัวอีเฮาไม่ต้องการรบกวนผู้อื่น ดังนั้นเขาจึงปล่อยทักษะวิญญาณจำลองโดยตรง ทำให้ตัวเองและถังอูถงมองไม่เห็นและปีนข้ามกำแพงอย่างเงียบๆและเข้าไป ไม่ไกลนักก็มองเห็นทะเลสาบโพไซดอนแล้วฮัวอีเฮาเดินไปที่ทะเลสาบแล้วหยุดและถังอูถงก็เช่นกัน คืนนี้แสงจันทร์ดีแสงจันทร์ส่องลงทะเลสาบโพไซดอนสะท้อนคลื่นใสภายใต้แสงจันทร์นวลตา มีพืชพันธุ์หลายชั้นอยู่บนชายฝั่งและเกาะโพไซดอนก็ปรากฏอยู่ไกลออกไปราวกับดินแดนแห่งเทพนิยายบนโลก ฮัวอีเฮามองทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อย เขายังคงจำได้ชัดเจนว่าตอนที่เขาเห็นว่าตงเอ๋อเป็นเด็กผู้หญิงครั้งแรกมันอยู่ที่ทะเลสาบโพไซดอนไม่ใช่หรือ ทะเลสาบโพไซดอนโชคชะตาโพไซดอนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นทิ้งความประทับใจอันลึกซึ้งไว้ในใจของเขา คนโง่ฉันเป็นคนโง่ของเธอฉันอยู่กับเธอมานานแล้ว และฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิง เมื่อนึกถึงความหวานชื่นที่ได้อยู่กับตงเอ๋อฮัวอีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มจางๆปรากฏที่มุมปากของเขาราวกับว่าฉันเห็นตงเอ๋ออีกครั้งภายใต้แสงจันทร์ ตงเอ๋อคุณอยู่เคียงข้างฉันเสมอจริงๆเหรอแต่ทำไมคุณไม่มาพบฉันล่ะ ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮัวอีเฮาเอื้อมมือเข้าไปในอ้อมแขนของเขาโดยไม่รู้ตา วะและหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เขาหวงแหนอยู่เสมอออกมา เมื่อถังอูถงเดินไปที่ทะเลสาบกับเขาเขาก็ต้องตกตะลึงกับทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลสาบโพไซดอน จากนั้นจึงเตรียมเดินทางกลับไปยังเกาะโพไซดอนแต่เธอก็ค้นพบทันทีว่าฮัวอีเฮ่าดูเหมือนจะงุนงง อย่างไรก็ตามครั้งนี้แตกต่างไปจากเมื่อก่อนในความงุนงงก่อนหน้านี้เขามักจะดูสับสนและดูเหมือนจะคิดจริงๆแต่ในขณะนี้เขาอยู่ในอาการงุนงงแต่ดวงตาของเขาอ่อนโยนมาก ราวกับแสงจันทร์ในทะเลสาบมุมปากของเขาโค้งขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา เมื่อถังอูถงเห็นเขาเอื้อมมือไปที่อ้อมแขนของเขา และหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เธอดูคุ้นเคยมากออกมาเธอก็ตกตะลึงนี่ผ้าเช็ดหน้าของฉันไม่ใช่เหรอ ฮัวอีเฮ่าหลับตาถือผ้าเช็ดหน้า และสูดหายใจเข้าไปอย่างช้าๆและลึกผ่านจมูกของเขา อากาศชื้นริมทะเลสาบโพไซดอนผสมกับกลิ่นหอมของพืชพันธุ์เข้ามาในจมูกของเขา ความสดชื่นที่คุ้นเคยและกลิ่นหอมของผ้าเช็ดหน้าที่เขาจำได้ในจิตใจของเขา เขารู้สึกมีความรู้สึกมึนเมาและทั้งคนก็ผ่อนคลายลงทันที ถังอูถงเพียงแค่มองเขาข้างๆเขาใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แดงเล็กน้อย เขาทำอะไรกับผ้าเช็ดหน้าของฉันเป็นไปได้ไหมที่เขารู้ว่าคืนนั้นฉันอยู่ข้างๆเขา เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งฮัวอีเฮ่ามองลงไปที่ผ้าเช็ดหน้าในมือของเขาและถอนหายใจเบาๆตงเอ๋อคุณจะกลับมาหาฉันเมื่อไหร่คุณลืมฉันจริงๆหรือคุณมีอะไรที่ไม่อาจบรรยายได้ซ่อนไว้ ถ้าเป็นเช่นนั้นความลับที่ไม่อาจบรรยายได้ทำไมคุณไม่ให้ฉันเผชิญหน้ากับคุณล่ะ ไอ้เวรเขาคิดว่าผ้าเช็ดหน้าของฉันเป็นของเธอจริงๆถังอูถงเม้มริมฝีปากด้วยความโกรธทันที ฮัวอีเฮ่าจมอยู่กับความทรงจำที่สวยงามอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ และโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของถังอูถงที่อยู่ข้างๆเขา อย่างไรก็ตามถังอูถงไม่ได้รบกวนเขาและยืนเฉยๆและรอ คนเลวคนนี้ค่อนข้างทุ่มเทถังอูถงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งแรกที่เธอเห็นฮัวอีเฮ่าในเวลานั้นเขารีบไปหาเธอเกือบจะในทันที และกอดเธออย่างร้อนแรงในขณะนั้นแม้ว่าถังอูถงจะรู้สึกเขินอายก็ตาม เธอยังคงรู้สึกราวกับว่าเธอกำลังจะถูกเขาละลายเมื่อมองย้อนกลับไปใบหน้าของฉันก็ยังมีไข้เล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานฮัวอีเฮ่าก็ตื่นขึ้นมาจากการแช่ตัวและมองดูถังอูถงที่อยู่ข้างๆอย่างขอโทษ ขออภัยตอนนี้ฉันเสียสมาธิไปแล้วขอบคุณ ถังอูถงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งขอบคุณฉันเรื่องอะไร ฮัวอีเฮ่ายิ้มแล้วพูดว่าขอบคุณที่ไม่ปลุกฉันรู้สึกดีมากที่ได้กลับบ้านไปกันเถอะ ขณะที่เขาพูดเขาก็ลุกขึ้นและลอยไปทางทะเลสาบโพไซดอนเหมือนนกตัวใหญ่ เขาแตะนิ้วเท้าเบาๆบนทะเลสาบและก้อนน้ำแข็งเล็กๆก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติใต้ฝ่าเท้าของเขา เพื่อรองรับร่างกายของเขาช่วงเวลาต่อมาเขาก็ลอยไปข้างหน้าราวกับเมฆที่ไหลและน้ำที่ไหล ถังอูถงต้องการบอกฮัวอีเฮ่าว่าผ้าเช็ดหน้าเป็นของเธอแต่หลังจากเห็นดวงตาที่สดใสของเขา เธอก็ล้มเลิกความคิดแม้ว่าจะเป็นเพียงความคาดหวังแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ทั้งสองลงจอดบนเกาะโพไซดอน ฮั่วอวี่ฮ่าวไปที่ศาลาโพไซดอนขณะที่ถังอูถงกลับไปยังที่ที่เขา อาศัยอยู่เนื่องจากฮั่วอวี่ฮ่าวอยู่ที่นั่นเพื่อรายงานจึงไม่จำเป็นต้องให้เธอติดตามเขา เมื่อมาถึงหน้าศาลาโพไซดอนฮั่วอวี่ฮ่าวยืนอยู่หน้าต้นไม้ทองคำและคุกเข่าลงกับพื้น เขาโน้มน้าวต้นไม้ทองคำสามครั้งด้วยความเคารพ อาจารย์ฉันกลับมาแล้ว บางทีมันอาจเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะเชื่อว่าคราวนี้เมื่อฉันออกไป ฉันได้พบกับเย่ซีสุยผู้อาวุโสจริงๆตอนนี้เธอคือเทพแห่งความตายแห่งอาณาจักรสุริยันจันทรา ซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในระดับ เก้าสิบเก้า และอาจเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ สิบ คนแรกบนแผ่นดินใหญ่ บนต้นไม้สีทองแสงสีทองจางๆระลอกคลื่นและเห็นได้ชัดว่ามีความผันผวนอย่างรุนแรงขององค์ประกอบแสง ในตอนแรกความผันผวนมีความรุนแรงมาก จากนั้นจึงกลับสู่ความสงบอย่างสมบูรณ์ อาจารย์คุณได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าฮั่วอวี่ฮ่าวพูดด้วยความประหลาดใจ ต้นไม้สีทองไม่มีสีหน้าอื่นใดรัศมีสีทองจางๆวุบวาบและทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาสงบอีกครั้ง ผู้เฒ่ามู่ไม่สามารถตอบสนองต่อคุณได้ครั้งล่าสุดที่เขาปล่อยพลังออกมาวิญญาณของเขาได้รับความเสียหาย และเขาสามารถได้รับการบำรุงเลี้ยงในต้นไม้สีทองเท่านั้นอีเห้าสิ่งที่คุณเพิ่งพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไรผู้เฒ่าเสวียนมาอยู่ข้างๆฮั่วอวี่ฮ่าวแต่ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม ฮั่วอวี่ฮ่าวพยักหน้ายืนขึ้นและยืนอยู่หน้าต้นไม้สีทองเล่าเรื่องราวที่สมบูรณ์เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็น และได้ยินระหว่างการเดินทางเช่นเดียวกับกระบวนการต่อสู้กับเย่ซีสุย หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดสีหน้าของผู้เฒ่าเสวียนก็ยิ่งดูน่าเกลียดยิ่งขึ้นเขาเหลือบมองต้นไม้สีทองแล้วพูดว่าเข้ามากับฉัน ผู้เฒ่าเสวียนพาฮั่วอวี่ฮ่าวไปที่ศาลาโพไซดอนเขาไม่ได้หยุดอยู่ในห้องโถงแต่พาเขาไปที่ห้องของเขา นั่งลงผู้เฒ่าเสวียนชี้ไปที่เก้าอี้ในห้อง ฮั่วอวี่ฮ่าวเดินไปนั่งลงแล้วพูดขอโทษการกลับมาช้ามากจะรบกวนการพักผ่อนของคุณ ผู้เฒ่าเสวียนถอนหายใจและกล่าวว่าตอนนี้ฉันยังมีอารมณ์พักผ่อนอยู่ได้อย่างไร สถานการณ์บนแผ่นดินใหญ่กลายเป็นเรื่องทนไม่ได้อย่างกระทันหัน ฉันไม่คิดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะถูกซ่อนไว้ขนาดนี้ ฮั่วอวี่ฮ่าวถามอย่างเร่งรีบ ตอนที่ฉันอยู่ในแนวหน้าของอาณาจักรชิงหลัวฉันได้ยินมาว่า พื้นที่ขนาดใหญ่ในอาณาจักรยานยานสวรพังทลายลงแล้วแม้แต่เมืองเทียนโต้สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร ผู้เฒ่าเสวียนส่ายหัวและกล่าวว่าสถานการณ์แย่มากมากกว่าสองในสามของดินแดนของอาณาจักรยานยานสวร ถูกอาณาจักรสุริยันจันทรายึดครอง หากไม่ใช่เพราะความปรารถนาของอาณาจักรสุริยันจันทราที่จะแยกย้ายกัน กองกำลังในการควบคุมดินแดนที่ถูกยึดครองและรักษาเสถียรภาพของท้องฟ้าในเวลาเดียวกัน อารมณ์ของผู้คนในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ทั้งหมดตกไปอยู่ในมือของอาณาจักรสุริยันจันทรา กองกำลังที่เหลือของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ได้ผนึกกำลังกับกองกำลังเสริมของอาณาจักรชิงหลัว และอาณาจักรโต้หลิงเพื่อยึดครองดินแดนสุดท้าย เป็นเรื่องยากยิ่งกว่าที่จะยึดครองอาณาจักรยานยานสวรได้ส่งทูตไปยังสถาบันการศึกษา ของเราเพื่อขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรโต้หลิงกองทัพก็เริ่มเข้าสู่ดินแดนของอาณาจักรยานยานสวรแล้ว ฮัวอีเฮาไม่แปลกใจมากนัก เขาได้ตัดสินสถานการณ์นี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าความคิดของอาณาจักรโต้หลิงคือการป้องกันศัตรูที่ทรงพลังออกจากประเทศ และเห็นได้ชัดว่าเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับพวกเขาที่จะนำสนามรบในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะส่งทหารมิฉะนั้นหากอาณาจักรยานยานสวรถูกทำลาย พวกเขาจะเป็นเหมือนอาณาจักรชิงหลัวที่พร้อมที่จะต้านทานการยิงปืนใหญ่ของอาณาจักรสุริยันจันทราได้ตลอดเวลา สำหรับอาณาจักรยานยานสวรที่ขอความช่วยเหลือจากสถาบันสื่อไหลเคอร์นั่นคือสิ่งที่คำถามควรจะหมายถึง อย่างไรก็ตามนิกายหลักของนิกายปกป้องชาติของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ไม่สามารถทนต่อ การโจมตีที่รุนแรงของอาณาจักรสุริยันจันทราได้สถาบันสื่อไหลเคอร์จะดีไปกว่านิกายดั้งเดิมมากแค่ไหน ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมสถาบันสื่อไหลเคอร์นั้นแข็งแกร่งกว่าอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมว่านั้นเป็นสถาบันการศึกษาไม่ใช่นิกายมีผลประโยชน์ร่วมกันน้อยกว่านิกายดั้งเดิม มาก ผู้อาวุโสของสถาบันโดยธรรมชาติแล้วไม่ใช่ปัญหาแต่ครูและนักเรียนด้านล่างไม่มีภาระผูกพัน ที่จะต้องต่อสู้เพื่อสถาบันแม้ว่าพวกเขาจะเต็มใจ แต่ผู้บริหารระดับสูงของสถาบันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของครูและนักเรียนเหล่านี้ ดังนั้น ผู้เฒ่าเสวียนจึงลังเลเกี่ยวกับคำร้องขอความช่วยเหลือของอาณาจักรยานยานสวร ในทุกวันนี้ยังไม่มีการส่งกำลังเสริมโดยตรง กำลังเสริมจะถูกส่งออกไปอย่างแน่นอนแต่ขอบเขตของการสนับสนุนถือเป็นคำถามใหญ่ หากอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ถูกอาณาจักรสุริยันจันทรายึดครองโดยสมบูรณ์ อาณาจักรสุริยันจันทราจะคุกคามเมืองเชรคโดยตรงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้น ในตอนแรกเป็นเพราะการแทรกแซงของสถาบันสื่อไหลเคอร์ทำให้อาณาจักรสุริยันจันทราสามารถต้านทาน การรุกรานของทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวได้ในที่สุด ในท้ายที่สุดอาณาจักรสุริยันจันทราก็พ่ายแพ้และหดตัวลงนับพันปี ตอนนี้อาณาจักรสุริยันจันทรามีข้อได้เปรียบอย่างครอบคลุม เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกเขาที่จะปล่อยเมืองเชรคไปอาณาจักรสุริยันจันทรา ซึ่งมีอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่ทันสมัยที่สุดในแผ่นดินใหญ่อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่ากระแสสัตว์ร้ายในป่าชิงโต้ ผู้เฒ่าเสวียนเหลือบมองเขายิ้มเบาๆแล้วพูดว่าพูดตามตรงฉันไม่ใช่ผู้นำที่ดีตอนที่ผู้เฒ่ามู่อยู่ที่นี่ ฉันใช้ชีวิตอย่างอิสระและไม่ถูกจำกัดทุกวันและฉันก็มีความสุขมากเสมอ เนื่องจากผู้เฒ่ามู่จากไปแล้วภาระนี้ตกอยู่บนบ่าของฉัน และฉันก็เข้าใจอย่างแท้จริงว่าผู้เฒ่ามู่ต้องแบกรับความรับผิดชอบแบบไหนตลอดหลายปีที่ผ่านมา จะวิเศษขนาดไหนหากอาณาจักรสุริยันจันทราเริ่มทำงานในตอนอีก สองสาม ทศวรรษ เมื่อถึงตอนนั้นคุณก็คงจะโตขึ้นและฉันจะมอบความรับผิดชอบนี้ให้กับคุณ เมื่อพูดเช่นนี้ผู้เฒ่าเสวียนก็ยิ้มแต่รอยยิ้มที่ผุกร่อนของเขามีความขมขื่นเล็กน้อย ฮั่วอีเฮ่ากล่าวว่าฉันควรทำอย่างไร ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ในท้ายที่สุดและเราไม่สามารถหยุดอาณาจักรสุริยันจันทราได้ จำไว้ว่าคุณต้องรอดพวกคุณคนหนุ่มสาวคือความหวังของสถาบันการศึกษาในอนาคตคุณเข้าใจไหม หัวใจของฮัวอีเฮ่าสั่นไหวเมื่อฟังคำพูดของผู้เฒ่าเสวียนก็ชัดเจนว่ามีสัญญาณที่เป็นลางไม่ดีอยู่บ้าง ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าเย่ซีสุยยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้เธอยังกลายเป็นเทพแห่งความตายโดยมีเธอและหลงเซียวเหยาอยู่ที่นี่ เว้นแต่จักรพรรดิเทพอสูรตี้เทียนมาโดยตรงยืนหยัดเคียงข้างเราเพื่อต่อสู้กับพวกมัน ไม่อย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาชนะพวกมันได้ ท้ายที่สุดแล้วเทพพอศูนย์ตีเทียนเป็นตัวแทนของผลประโยชน์ ของสัตว์ร้ายแห่งวิญญาณ เขาหวังว่ามนุษย์เราจะประสบกับความสูญเสียและชนชั้นสูงจะหายไป นั่นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ร้ายวิญญาณของพวกเขามากที่สุด ดังนั้นแม้ว่าเขาจะลงมือ เขาจะรอจนกว่าเราทั้งคู่จะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและตอนนี้ก็ไม่มีความหวังแล้ว ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าผู้เฒ่าเสวียน เราสามารถเรียกนิกายที่ซ่อนอยู่มาต่อสู้ได้ไหม ท้ายที่สุดแล้วหากทั้งสามประเทศที่เราเคยอยู่ในทวีปโต้หลัวถูกรุกราน โดยอาณาจักรสุริยันจันทราพวกเขาก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีใดๆผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วและบางนิกายก็ตอบสนอง อย่างไรก็ตามอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ไกลเกินกว่าเราในด้านเทคโนโลยีนำทางวิญญาณ ความสามารถในการต่อสู้แบบกลุ่มของพวกเขานั้นอยู่ยงคงกระพันในสนามรบสิ่งที่ฉันได้รับที่นี่ ได้รับรายงานการต่อสู้โดยละเอียดของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์อัตราส่วนการสูญเสียการต่อสู้ ระหว่างทั้งสองเกือบสิบต่อหนึ่งเป็นการยากที่จะบอกว่าอนาคตของสงครามจะเป็นอย่างไร โชคดีที่คุณช่วยให้อาณาจักรชิงหลัวกลับคืนสู่เทือกเขาหมิงโตและในที่สุดก็สามารถหยุดยั้ง อาณาจักรสุริยันจันทราได้สักระยะหนึ่งมีความสำคัญมากขึ้นสำหรับเราในตอนนี้ เราได้ขอให้นิกายถังวางคำสั่งซื้อทั้งหมดสำหรับการขายอุปกรณ์นำทางวิญญาณ และมุ่งเน้นไปที่การผลิตอุปกรณ์นำทางวิญญาณเพื่อติดอาวุธให้กับกองกำลังป้องกันเมืองของเรา เราทำได้เพียงหวังว่าเมืองของเรากองกำลังป้องกันสามารถพลิกกระแสได้ ฮั่วอีเฮ่ารู้สึกหวาดกลัวในใจแน่นอนว่าเขาเข้าใจดีว่าผู้เฒ่าเสวียนต้องแบกรับความกดดันมากแค่ไหนในการตัดสินใจเช่นนี้ สำหรับอาณาจักรชิงหลัวและอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ปัจจุบันพวกเขากำลังอยู่ในถัง แต่ผลผลิตที่นี่ในนิกายถังมีจำกัดมันง่ายแค่ไหนที่จะจัดเตรียมกองกำลังรบที่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันกับอาณาจักรสุริยันจันทรา ผู้เฒ่าเสวียนฉันจะไปพบตี้เทียนแล้วแสดงให้เขาเห็นว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ผู้เฒ่าเสวียนส่ายหัวแล้วพูดว่ามันไม่มีประโยชน์เผ่าสัตว์วิญญาณมีความเฉพาะเจาะจงมากเสมอ หากพวกเขาไม่ได้มาจากกลุ่มของฉันจิตใจของพวกเขาก็จะแตกต่างออกไป ตี้เทียนสามารถปกป้องคุณได้เท่านั้นสำหรับมนุษย์คนอื่นๆยิ่งพวกเขาตายไปเขาจะมีความสุขมากขึ้น คุณไม่ต้องเสียเวลาไปพักผ่อนก่อนหลังจากที่คุณกลับมาคุณสามารถพักผ่อนได้สัก สองสาม วันแล้ว กลับไปที่นิกายถังเพื่อช่วยการผลิตเครื่องมือนำทางจิตวิญญาณเช่นเดียวกับทรัพยากรที่สนับสนุนเรา จากสามประเทศที่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวพวกเขาทั้งหมดล้วนเอ็นเอียงไปทางนิกายถังของคุณ บางทีความแข็งแกร่งของนิกายถังของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญในการตัดสินขั้นสุดท้ายผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้ ครับฮั่วอีเฮ่าเห็นด้วยและลุกขึ้นยืน ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าในแนวหน้าทันทีที่มีข่าวใดๆมาถึงมันจะถูกส่งไปยังนิกายถังของคุณทันที คุณสามารถวางใจได้ว่าจะอยู่ในนิกายเพื่อฝึกฝนและทำเครื่องมือวิญญาณตอนนี้ไม่ต้องสนใจส่วนที่เหลือในตอนนี้